ขอเจริญพร สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ในวันที่ 12 สิงหาคม ของทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็กล่าวได้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ของชาวไทย ที่เรียกว่า ลูกๆทั้งหลายเนี่ย ได้มีโอกาส แสดงความมุทิตา ต่อมารดาของตน ด้วยการที่เรียกว่าบางคนก็ นำดอกกุหลาบไปกราบเท้าบ้าง บางคนก็ไปล้างเท้า แม่มั่งนะ เมื่อทำแม่แล้วก็เลยรวมพ่อไปด้วยเลย นะ เพราะว่าการเกิดนั้นเนี่ย ไม่ได้เกิดอยู่ที่ ฝ่ายแม่อย่างเดียว พ่อก็ได้เกิดด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการเกิดของแต่ละบุคคลเนี่ย จึงมีวาระ นะครับแล้วก็มีความสำคัญ นะ ในเสี้ยวชีวิตหนึ่งของแต่ละบุคคลเนี่ย ที่แตกต่างกันออกไป จะด้วยวิริยะฐานะ หรือว่าอาจจะด้วยว่า ถิ่นฐานการเป็นอยู่ซึ่งอาจจะกันดารบ้างอะไรบ้าง นะ ตรงนี้เนี่ยการเกิดของบุคคลเนี่ยจึง ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเนี่ย นั่นก็คือการที่เรียกว่าเราเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ในท้องของ มารดา นะก็คือแม่เราเอง ซึ่งแม่เราเนี่ย นะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ลูกที่มาอยู่ในท้องเนี่ย มันมาจากไหน เป็นลูกของใครมาก่อน แล้วทำไมถึงเข้ามาในท้องของตน ซึ่งแม่เนี่ย ไม่สามารถที่จะรับรู้ตรงนี้ได้ นะ แต่สิ่งที่รับรู้ได้ก็คือว่า ในท้องของมารดานั้นเนี่ย มีชีวิตอีกหนึ่งชีวิตแล้ว ที่ได้มาอาศัยอยู่ ด้วยความ หัวอกในความที่ว่าตัวเองเนี่ย มีจิตใจในการที่เรียกว่า เป็นเพศแม่เนี่ย ก็จะเฝ้าทนุบำรุงเลี้ยงดู นะบุตรในครรภ์เนี่ย นะให้อย่างดี เท่าที่ความสามารถจะทำได้ นะ อดเปรี้ยวอดหวาน นะอยากจะทานอะไรที่ ตัวเองปรารถนาเนี่ย แต่ถ้ามันส่งผลร้ายให้แก่บุตรธิดาของตน แม่ก็พยายามระงับยับยั้ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ เพราะไม่อยากให้ ลูกในท้องนั้นเนี่ย ได้รับการกระทบกระเทือน นี่แหละครับก็เรียกว่า ขนาดยังไม่เห็นหน้าเลย ก็เฝ้ารักและเอ็นดู ลูกที่อยู่ในท้อง อย่างมากมายมหาศาลแล้ว แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า บุตรคนนี้เนี่ย จะเป็นอภิชาติบุตรหรือเปล่า จะพึ่งพาอาศัยได้ไหม ก็ยังไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ด้วยความเป็นเรียกว่าภาระหน้าที่ในการที่เฝ้าทนุบำรุงเลี้ยงดู เมื่อคลอดออกมาแล้ว นะ พ่อแม่ก็เฝ้าเลี้ยงดูด้วยความทนุบำรุงบุตรของตนเนี่ย ให้ดูดี นะครับแล้วก็เรียกว่า ไม่น้อยหน้าคนอื่น นะ เรียกว่าบุตรคนอื่นเขามีอะไรเนี่ยบุตรของเรามันก็ต้องพยายามให้มีเหมือนอย่างเขา นะ เรียกว่า ดึกดื่นเที่ยงคืนค่อนคืนยังไงก็ตามแต่ นะ เมื่อได้ยินลูกตัวเองแวะขึ้นมาเนี่ย นะ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่แทบจะผวาลุกขึ้นมาด้วยความ ตกใจ ว่าลูกตื่นแล้วนะ ลูกร้อง นะ ก็เกรงว่าหรือกลัวว่า ลูกจะมีอันตรายใดๆหรือเปล่า นะ เวลาลูกร้องแต่ละครั้งเนี่ย โอ้พ่อแม่เนี่ยมีความกังวลเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง นะ เรียกว่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ป้อนข้าวป้อนน้ำ ให้ความอบอุ่น นะ ให้การเชิดหน้าชูตาในบุตรของตนเนี่ยเต็มที่ แล้วด้วยความเป็นบิดามารดาเนี่ย ด้วยประสบการณ์ที่ตัวเองเนี่ย เห็นมาเยอะแล้วก็ เห็นเด็กเนี่ย นะ เกิดข้อผิดพลาด นะในการที่แบบว่าอาจจะเล่นกันแล้วก็เกิดข้อผิดพลาดหรือว่า เดินแล้วไปสะดุดหกล้มอะไรก็ตามแต่ พ่อแม่นี่ จะมีสัมผัสที่6ก่อนเลย นะ ไม่ให้ลูกเนี่ยเดินไปทางนั้นไม่ให้ลูกเดินมาทางนี้ นะ เฝ้ากำชับเลยว่าลูกอย่าเดินมาทางนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวมันล้มไปนะเนี่ยตกน้ำตกคลองตกอะไร คือพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงหมด แล้วพ่อแม่เนี่ย ถ้าเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยงเนี่ยยามที่ตัวเองต้องไป ประกอบสัมมาชีวะเนี่ย ถ้ารู้ว่าลูกโดนตีเนี่ย นะโดนผู้เลี้ยงตีหรือโดนใครแกล้งเนี่ย จิตใจบิดามารดาเนี่ยแทบจะสลาย เรียกว่า เจ็บแทนลูกตัวเองเนี่ย ได้ทุกอย่าง ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่กล่าวมาข้างต้นพอประมาณนี้ จึงเป็น สาระคติในการที่จะ ให้ทุกคนเนี่ยได้พึงพิจารณาดูว่า สิ่งทั้งหลายที่ผ่านมาในชีวิตเรา กว่าเราจะมี วันนี้ได้ กว่าเราจะเรียนจบมาแล้วมีวิริยะฐานะ มีทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็มาจาก น้ำพักน้ำแรงของบิดามารดาของตนนั่นเอง ในการที่ เฝ้าเลี้ยงดูแล้วก็ ส่งให้เล่าเรียน ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้เนี่ย ถ้ามารดาของใครยังอยู่ อาตมาก็อยากจะฝากบอกว่า เฝ้าทนุบำรุงไว้ให้ดีเสียเถิด วันนี้ ท่านยังอยู่ ท่านยังตักเตือนเราได้ตำหนิเราได้ว่าเราได้ เราอาจจะรำคาญบ้าง แต่สิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันน่ารำคาญเนี่ย ถ้าวันหนึ่งมันใดแล้ว บิดามารดาได้จากเราไปแล้วเนี่ยในทีละคนทีละคนเนี่ย พวกท่านทั้งหลาย ก็จะได้รับความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า เปล่าเปลี่ยวและวังเวง มันยิ่งกว่า การสูญเสีย อะไรอะไรทุกอย่างทั้งหมด เพราะว่าการสูญเสียบิดามารดานี่ กล่าวได้เลยว่ามันสุดยอดแล้ว ฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยวันเวลาเนี่ย ให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ นะ ก็ให้หมั่นเฝ้าดูแลบิดามารดา ดูข้าวปลาอาหาร ดูสิ่งที่เป็นประโยชน์ พาท่านไปรักษา นะ ญาติโยมจะเชื่อหรือไม่ว่า เรานี่หาเงินได้ ส่งให้แก่บิดามารดาได้ใช้เนี่ย บางครั้งเนี่ย เงินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะซื้อ จิตใจ บิดามารดาของเราได้ เพราะว่า ด้วยจิตใต้สำนึกของบิดามารดาเนี่ย มองเราเนี่ยเป็นบุตร โดยตลอด ต่อให้เรามีครอบครัวแล้ว มีลูกมีเต้าแล้ว บิดามารดาก็ยังมองเราเป็นบุตรเหมือนเดิม ห่วงหาอาทร รักใคร่ ฉะนั้นเนี่ย ด้วยความที่เรียกว่า มีจิตวิญญาณในความเป็นบิดามารดา รักลูกเนี่ยนะ จึงกล่าวได้ว่าเงินบางครั้ง ไม่สามารถจะซื้อจิตวิญญาณของบิดามารดาได้ เพราะว่า อยากให้ทุกคนตระหนักว่า ในหนึ่งวันนั้นเนี่ย มี 24 ชั่วโมง ใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกัน แต่ ใน 24 ชั่วโมงนี้เนี่ย ขอถามว่า แต่ละคนแต่ละท่านนั้นเนี่ย ได้บริหารเวลา ของตนเนี่ย ไว้อย่างไร พอบิดามารดาถามถึงเนี่ยอยากจะให้บุตรธิดาอยากให้หลานมานะ สิ่งที่ พวกเราเนี่ย ไม่ได้คำนึงหรือมองเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจของบิดามารดาเนี่ย สิ่งที่เราจะโต้ตอบอันดับแรกเนี่ย นะ มักจะตอบบิดามารดาไปล่วงหน้าแล้วว่าไม่ว่าง งานเยอะมาก นะ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ยินได้ฟังมาจนแบบว่า อาตมาเนี่ย เบื่อเลย นะ เพราะว่า เรามักจะได้ยินคำเหล่านี้เนี่ย นะเป็นการปฏิเสธ บิดามารดาของตนเนี่ย นะมาโดยตลอด บางครั้งเนี่ยหลายๆครั้งเข้า บิดามารดา ก็รู้สึกท้อแท้แล้วก็หดหู่ แล้วก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากว่า บุตรธิดาของตนเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญ กับชีวิตที่เหลืออยู่นี้เนี่ย อีกเล็กน้อยนี่อีกไม่กี่ปีนี้ ก็จะต้อง จากลากันไปแล้ว ด้วย ความเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ นี่แหละ เป็นสิ่งหนึ่งที่ บุตรธิดาส่วนใหญ่ไม่เคยคำนึงถึงว่า อันที่จริงแล้วเนี่ย การที่บิดามารดาเรียกร้อง อยากให้พาหลานมา อยากเห็นหน้าลูกตนเนี่ย เพราะตัวเองเนี่ยได้ตระหนักแล้วว่า วันเวลาของตนเนี่ยมันเหลือน้อยเต็มที นั่นก็คือการนับถอยหลังลงไปแต่ละวัน ถึงแม้ยังแข็งแรงอยู่ นะเดินไปไหนมาไหน ไปนู่นไปนี่ได้ แต่คนเราเนี่ย ใครจะกล่าวได้ว่า สิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นโดยฉับพลันเนี่ย มันก็เป็นไปได้อย่างมาก จึงขออยากให้ลูกๆทั้งหลาย โปรดได้ใช้วันเวลา ให้คุ้มค่า กับสิ่งที่จะต้องสูญเสีย ในแต่ละวันไปเนี่ย แล้วก็ อยากให้ทุกท่าน จงเลิกใช้คำปฏิเสธนะ ต่อบิดามารดาของตนดูบ้าง ว่า ถ้าเราเลิกใช้คำนี้ไปเนี่ยคำว่าไม่ว่างเนี่ย นะ มันจะดูดีไหม รอยยิ้มที่สดชื่นมันจะเกิดขึ้นไหม กุศลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเห็นเลย นะ เพราะเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ย ถ้าขึ้นชื่อว่าบิดามารดาเอ่ยปากปุ๊บเนี่ย เราไม่เคยปฏิเสธ นะในการที่จะให้วันเวลาแก่ บิดามารดาของตนนั่นเอง ฉะนั้นก็ วันที่ 12 สิงหานี้ ก็กล่าวได้ว่าเป็นวันแม่ที่มีความสำคัญกับประเทศ มาอย่างยาวนาน เรียกว่า สิ่งที่เราได้เห็นได้รู้เนี่ย พระองค์ท่านก็เปรียบเสมือนแม่ของแผ่นดิน ที่นำพาตัวอย่างที่ ถูกที่ควรเนี่ย นำชาวบ้านมาโดยตลอด ฉะนั้นทุกคนก็ ขอให้รู้จักมีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อบิดามารดาของตน แล้วก็มีความกตัญญูกตเวทิตา ต่อแผ่นดินเกิดของตน ไม่ต้องไปคิดอะไรไกล เพราะว่า คนเนี่ยที่จะนำคนได้ รักษาดูแลประเทศได้ ได้อยู่เย็นเป็นสุขได้ บุคคลเหล่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญา นะ แล้วก็นำพา ให้พวกเราเนี่ยนะได้อยู่เย็นเป็นสุขเหมือนกับพระองค์ท่าน ในการที่ บ้านเมืองจะทุกข์ร้อนขนาดไหนท่านก็ช่วย ลำบากแค่ไหนท่านก็ช่วย แล้วพระองค์ท่านก็เป็นตัวอย่าง นะให้เราได้รู้ได้เห็น กันมาโดยตลอด นะ ก็ขอให้ตระหนักว่า วันนี้เป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่ง ที่เราเนี่ย ต้องไม่ลืม บิดามารดาของตนด้วย แล้วไม่ลืมแม่แห่งแผ่นดินนี้ด้วย ก็ขอเจริญพร